ครับก็วันนี้นะครับคุณครูประกาศสิทธิ์นะครับก็จะมาสอน พวกเรานะครับในเรื่องการหาครนนะครับโดยวิธีการตั้งหารหรือหารสั้นนั่นเองนะ นักเรียนก็จะต้องทำความรู้จักกับการหารสั้นนะครับในการหารสั้นนั้น เราใช้วิธีการหารตั้งหารสั้นนะครับเครื่องหมายหารสั้นครับเครื่องหมายหารสั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เครื่องหมายหารสั้น เวลาหารสั้นนะครับมันก็จะจบในขั้นตอน เดียวนะครับเร็วมาก นะครับ ว่าในการหาครนโดยวิธีการหารหรือตั้งหารนั้นวันนี้ก็จะ มีโจทย์นะครับมาให้ เป็นการหาครน สองจำนวนนะเป็นการหาครนสองจำนวนก่อน นะครับเช่น เช่น นะครับจงหา ครนของ นะฮะ สี่ และหกนะครับสี่และหก นะครับสี่และหก เสร็จแล้ววิธีทำ ครับก็นักเรียนก็ตั้งหารสั้นเลยนะครับสี่กับหก เว้นระยะห่างนิดนึง ตัวเลขอะไรที่หารสี่และหกลงตัวนะครับมีเราก็ไล่ตั้งแต่ แม่สองนะครับขึ้นไปแม่สามแม่สี่นะครับอันนี้เป็นเลขคู่ก็เริ่มจากแม่สองก่อนนะครับใช้ สองหารสองหารสี่ได้เท่าไหร่ครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ใส่ไปเลยครับ คำตอบผลลัพธ์อยู่ด้านล่างสองไปหารหกครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก นะครับ มีอะไรที่หารสองกับสามลงตัวไหมครับเมื่อไม่มีแล้ว ให้นักเรียน หยุดนะครับก็คือขีดเส้นใต้สองเส้น เพราะว่า มันมีจำนวนหนึ่งไอ้สองกับสามเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยจึงหยุดหาร เสร็จแล้ว เวลาหาคำตอบก็บอกว่าดังนั้น ครน ของ สี่ และหก คือ นะครับ คำตอบจะได้ออกมาก็คือเอาผลบวก ตัวหารและผลลัพธ์ มาคูณกันทั้งหมดนะครับเป็นตัว L อย่างนี้นะเป็นตัว L นะครับก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี สองคูณสองคูณสาม คำตอบที่ได้ นะครับคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสองคำตอบที่ได้ก็คือสิบสอง นะฮะเป็นคำตอบแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว ไปเจอตัวอย่างที่สองกันอีกครับครับในตัวอย่างที่ สองนะครับตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง นะฮะ ตัวอย่างที่สองก็คือจงหาครน ของ ของ สิบห้า และ สิบแปด วิธีทำ ครับเราก็ตั้งหารสั้นก่อน เว้นระยะนิดนึงครับสิบห้า กับสิบแปด แม่อะไรที่หารสิบห้าและสิบแปดลงตัว แม่สอง ได้แค่สิบแปด แต่สิบห้าไม่ลงตัวแม่สาม สามหารสิบห้า สามห้าสิบห้าลงตัวสามหารสิบแปด สามหกสิบแปดลงตัวก็ใช้แม่สามเลยครับ สามหารสิบห้าได้สามห้าสิบห้า สามหารสิบแปดได้สามหกสิบแปด มีอะไรหารห้าและหกลงตัวไหมครับเมื่อไม่มีแล้วมันมีห้าเป็นจำนวนเพราะเราก็หยุดขีดเส้นใต้สองเส้น ดังนั้น ครน ของสิบห้าและ สิบแปด คือ อ่าเราจะมาหากันแล้วครับคืออะไรบ้างครับ ก็เอาตัวหารกับผลลัพธ์มาทำไมกันครับ มาคูณกัน สามคูณห้า คูณหก นะครับ เทคนิคในการ คูณนะครับ ก็จะจับ ห้าคูณหกก่อนก็ได้ครับ ห้า หก สามสิบเอาสามสิบไปคูณสามได้เก้าสิบ นะฮะก็คำตอบก็คือเก้าสิบ นะฮะ ครนก็คือเก้าสิบนะครับดังนั้นครนของสิบห้าและสิบแปดก็คือเก้าสิบครับเวลานักเรียนจะ หาผลคูณนะครับสามคูณห้าคูณกับหกนักเรียนอาจจะจับสามคูณกับห้าก่อนก็ได้ครับสาม ห้า สิบห้า นะครับตัวนี้ก็จะทำใน สมุดทดหรือเศษกระดาษก็ได้ แล้วก็คูณด้วยเลขอะไรครับคูณด้วยเลขหก ตั้งคูณนะครับเสร็จแล้วก็หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่งเป็นหกทดสามเป็นเก้าคำตอบก็คือเก้าสิบ อย่างนี้นะครับนี่คือ ลำดับของการคูณหรือจะมีเทคนิคการคูณ เป็นสิบก็ได้นะครับเทคนิคการคูณเป็นสิบก็คือมันจะมีสามมีห้ามีหกดูดูดิครับอะไรที่คูณกันแล้วลงท้ายที่ศูนย์ สามคูณห้าได้สิบห้าไม่ลงท้ายที่ศูนย์ สามคูณหกได้สิบแปดไม่ได้ลงท้ายที่ศูนย์ลองเปลี่ยนดิครับเอาห้าคูณหก สามสิบโอเคครับลงท้ายที่ศูนย์แล้วครับสามสิบก็เลยจับห้าคูณหกก่อนครับนะครับจับห้าคูณหกก่อนนะครับอ่าคุณหนึ่งลบอันนี้ออกก่อนนะครับจับห้าคูณหกก่อนห้าคูณหกได้เท่าไหร่ครับสามสิบตั้งสามสิบไว้ แล้วก็คูณเหลืออีกตัวเลขหนึ่งคือเลขอะไรฮะสามคูณกับสามเสร็จแล้วก็จะง่ายสะดวกต่อการคูณครับสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สาม สามเป็นเก้าคำตอบเหมือนกันครับเก้าสิบเหมือนกันทั้งสองวิธีนะครับนี่คือวิธีการคูณนะครับนักเรียนลองใช้ดูเลือกใช้วิธีที่นักเรียนถนัดครับแล้วเจอกันใน คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำประมาณ สักสี่ข้อครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ